กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านหนองผักแว่นนะครับ ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 23 มิถุนายน 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่ 1 พยัคฆ์บูรพานะครับ 10 40 ได้ 495 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ มาแต่ไสอีกนะครับ <laughs> เกือบได้ 500 เลยทีเดียวนะครับ บั้งที่ 2 น้องธิดาพรนะครับ 15 50 นะครับ ได้ 410 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โห สองบั้งนี่ก็รวมกัน 900 วินาทีแล้วนะครับ 905 วิแล้วนะครับ เอ้ยนะ พิทยานนะครับ เซียนยังนะครับ บั้งที่ 2 สมโอวาทนะครับ 20 60 ได้ 305 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ แพ้นะครับ บั้งที่ 4 ทางสายใหม่ 40 70 ได้ 155 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 5 ออยเจริญนะครับ เพียง 40 ได้ 320 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 6 นะครับ หนุ่มลาวสาวเกาหลีนะครับ 40 80 ได้ 475 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 7 ส.สิทธิโชคนะครับ 30 70 ได้ 380 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 9 มังกรดำนะครับ 30 65 ได้ 440 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 9 น้องข้าวหอมนะครับ 80 10 วิได้ 380 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 10 ทองภักดีนะครับ 40 80 ได้ 375 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 11 สุริยะ 1 นะครับ สุริยะเทพ 1 นะครับ ช่างบ่ตีได้ 270 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 12 โล่เงินนะครับ ช่างกะบ่ตีนะครับ ได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ โอ้ยเนาะ บ่ผ่านเลย บ่ผ่านหลายบั้งแล้วนะครับ อ่ะ ให้โอกาสไปแก้มือนะครับ อยู่บ้านย่อละกันนะครับ สองบั้งนะครับผม ส่วนไปบ่ได้แล้วนะ วานก็แพ้นะครับ ไทยโล่เงิน มื้อนี้ก็แพ้นะครับ โอ้ย เอาให้กำลังใจไอ้ไทยต่อไปนะครับ บั้งที่ 13 ประมูลนะครับ บวกแอดเทวดานะครับ 80 20 ได้ 410 คะแนนผ่านนะครับ บวกแอดป่ะ มันผ่านหรือมันจาวนะ 410 เนี่ย อ่ะ ต้องขออภัยนะครับ หากลุงหลอดพิมพ์ผิดนะครับผม ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผม น่าจะจาวนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ กาแฟ 40 ดีกรีนะครับ เพียง 20 ได้ 405 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 15 นะครับ สุริยเทพ 2 นะครับ ช่างกะบ่ตีได้ 440 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ ฮอนกฮูกตาโตนะครับ 35 80 ได้ 390 คะแนน ได้ 390 นะครับ ผ่านนะครับ บั้งที่ 17 ภูมินรินทร์ สิงห์ฝั่งซ้าย 35 65 ได้ 265 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 น้องแนนซี่นะครับ 20 50 ได้ 360 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 19 เทพอุดรนะครับ 20 40 ได้ 300 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 นครเครื่องใน 30 75 ได้ 375 คะแนน จาวหมวกนะครับ บั้งที่ 21 ชัยจราจรนะครับ 30 50 ได้ 80 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 22 ทีเด็ดวังหินนะครับ ช่างบ่ตีได้ 360 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 23 นะครับ หนุ่มสุรินทร์นะครับ 20 60 ได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับผมนะ ก็อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดก็คือประมูลนั่นแหละครับ ประมูลทรัพย์มาบวกแอดนั่นนะครับ 80 20 นะครับ ได้ 410 ก็น่าจะจ้าวนะครับ ขออภัยลุงหลอดติ๊กผิดนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ